<laughs> เป็นไรวะเนี่ยตาแดง กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ มาอีกแล้วคีย์บอร์ดตัวใหม่ รอบนี้ก็ยังเป็นขนาดเดิมอยู่นะครับ ขนาด 60 ก็คือสั้นๆ เหมือนที่เคยทำนะครับคลิป 2 คลิปที่ผ่านมา แต่ว่าในรอบนี้พิเศษอย่างหนึ่ง เราประกอบคีย์บอร์ดกันมา 2-3 คลิป ประกอบจนได้สปอนเซอร์ ต้องขอขอบคุณร้านคีย์โปรมากๆนะครับ ที่ส่งคีย์บอร์ดมาให้ฟรีๆ จริงๆแล้ววันนี้ผมมีแผนว่าแบบเฮ้ยผมจะซื้อคีย์บอร์ด มาทำคลิปอะไรประมาณนี้ ผมอ่ะอยากจะพ่นสีคีย์บอร์ดในสีที่ผมอยากจะได้ก็คือสีพาสเทล สีแบบอ่อนๆ เขียวๆ ออกเขียวๆ อะไรประมาณนี้ว่าเราทำสีชมพูสีเหลืองดำผมก็อยากทำสีเขียวบ้าง ซึ่งร้านปกติที่ผมซื้อเนี่ยก็จะซื้อจากคีย์โปรนะครับ ก็จะมีใน Shopee แล้วก็ร้านหน้าร้านเขาอยู่แถวปิ่นเกล้านะครับ มีแฟนเพจด้วยนะ ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับร้านคีย์โปรอยู่ใต้คลิปนี้กดเข้าไปดูได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้คีย์บอร์ดคุณภาพดีราคาถูกไม่แพง แล้วก็อยากจะเริ่มแบบ custom คีย์บอร์ดอยากจะทำคีย์บอร์ดใช้ด้วยตัวเองแบบถูกใจตัวเอง ผมแนะนำนะร้านคีย์โปรมีครบเกือบทุกอย่างอย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ แกะเลยปะ แกะเลยดีกว่า เอาอีกแล้วสงสัยผมบอกไม่หมดว่าเอา keycap ด้วยหลอกหลอกไม่ใช่คือผมอะมีอุปกรณ์อยู่แล้ว นี่คือ Gateron Switch ไม่ใช่ Cherry Switch เหมือนที่เราใช้ตามคีย์บอร์ดตลาดทั่วไป คีย์บอร์ดตลาดคืออะไร คีย์บอร์ดตลาดคือที่เราซื้อตามห้างทั่วไปนะครับ Razer SteelSeries HyperX Logitech พวกนี้คือคีย์บอร์ดตลาด ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดี คือคีย์บอร์ดพวกนี้มันดีมีมาตรฐานของเขาในแต่ละแบรนด์ ใครที่อยากซื้อมาใช้ทีเดียวจบครบ แนะนำให้ซื้อคีย์บอร์ดตลาด สิ่งที่ผมทำอยู่นี้มันคือคีย์บอร์ดแบบ custom คีย์บอร์ดในแบบที่เราอยากจะได้ เราจะสามารถเลือกสวิตช์ด้วยตัวเอง ครึ่งหนึ่งเป็น blue ครึ่งหนึ่งเป็นแดง หรือดำทั้งแผง อยากจะพ่นสี อยากจะใส่ keycap อะไรอย่างเงี้ย คือทำได้ เพราะงั้นการ custom คีย์บอร์ดไม่ได้หมายความว่ามันจะดีกว่าของตลาด เราทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างได้ของที่ถูกใจ ก็เหมือนเราซื้อคอมมาประกอบเองกับที่ร้านประกอบให้อะความรู้สึกแบบประมาณนั้น สวิชที่ผมเลือกจะไม่ใช่ Cherry Switch Cherry Switch ก็คือคีย์บอร์ดที่อยู่ตามตลาดทั่วไปนะครับ เหมือนที่เราใช้กันปกติ แต่นี่คือ Gateron Switch Gateron Switch เนี่ยจะมีความ unique ของเขาก็คือเสียงกดปุ่มลงไปเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แต่สัมผัสเรื่องของ Blue Switch Red Switch Green Switch อะไรพวกนี้รวมถึง Black Switch ที่ผมเลือกมา ก็อาจจะคล้ายๆกับ Cherry Switch เป็นประเภทแบบเดียวกัน แต่เรื่องสัมผัสคือต้องเทียบกันด้วยเสียงถึงจะฟังออก ผมเลือกตัว Black Switch มาเพราะว่า ผมมี yellow แล้วมี red แล้วเคยใช้ blue แล้วน้ำตาลผมก็เคยใช้แต่ Black Switch เนี่ยผมไม่เคยใช้มาก่อน ผมก็เลยเอาตัว Black Switch นี่มานะครับ ซึ่งจะเอามาใช้กับ Keycap ตัวนี้ Keycap ที่ผมซื้อมานะครับเป็น Keycap สีแบบเขียวเขียวเย็นอะเขียวฟ้านะครับก็ได้มาทั้งเซตเลยทีนี้เราจะมาลองดูมูลค่าของว่าเนี่ย3อย่างเนี้ยที่ผมซื้อมามันราคาเท่าไหร่ Keycap กับสวิตช์2อย่างรวมกัน 1,400 บาทตัวสวิตช์เนี่ยจริงๆเราซื้อมาแค่60หรือ61ปุ่มก็ได้ให้มันพอดีกับคีย์บอร์ดแต่พอดีว่าผมกลัวแบบผมทำพลาดด้วยก็เลยเอามาเผื่อไว้นะครับตัวสวิตช์เนี่ย10ปุ่มจะอยู่ที่90 บาทผมก็ซื้อมา7ชุดนะครับก็เท่ากับว่าเป็น97 63 630 บาทเฉพาะตัวสวิตช์นี้นะส่วนนี้ keycap อยู่ที่690 บาทนะครับทั้งชุดเห็นไหมไม่แพงเลย2อย่างรวมกัน 1,430 1,430 เนี่ยเราสามารถซื้อคีย์บอร์ดตลาดได้แล้วเป็นแบบ mechanical ก็มีแต่ว่าแบรนด์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดังมากนะครับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ที่ผมได้มา ของชื่อยี่ห้ออะไร Skyloong อีกแล้ว Skyloong เหมือนคลิปที่แล้วที่เราทำตัวนี้คือ GK61XS body สีขาวเป็นตัวบอร์ด และเคสรวมกันบอร์ดก็คือข้างใน ที่มีแผงวงจรเคสก็คือด้านนอกผมเลือกเคสสีขาวมาตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,190 บาทประเด็นคือมันคือบลูทูธด้วยใช้แบบไร้สายได้ 2,190 บาทเฉพาะบอร์ดนะเพราะงั้นเราเอามารวมกันเบ็ดเสร็จแล้วคีย์บอร์ดตัวนี้ที่ผมจะทำราคาอยู่ที่ 3,500 บาทไม่แพงเกินไปเลยสำหรับคีย์บอร์ดคุณภาพดีคีย์บอร์ดบางตัวฟังก์ชันเยอะราคา 6-7 พัน ได้อยู่แต่นี่คือ 3,500 มีไฟ RGB ได้สวิตช์คุณภาพถ้าเกิดว่าใครเบื่อ Cherry แล้วก็ได้ keycap ตามที่เราต้องการนะครับของทุกอย่างนี้จากร้านคีย์โปรครบหมด 3,500 บาทได้ทั้งชุดนะครับถือว่าเป็นชุดเริ่มต้นที่ดีราคามันหนีจากคีย์บอร์ดตลาดมากไหมผมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้หนีมากแต่เพียงแต่ว่าการ custom มันได้ในแบบที่เราต้องการไงนะครับประมาณนี้แก้กันนี่ว่า เจ้าตัว Skyloong เนี่ย จริงๆมันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ผมอ่าน Skyloong อย่างเดียว ก็เป็นเคสที่เราเคยทำไปแล้วก็คือสีชมพูที่เราเคยทำไป นะครับ แต่รอบนี้ผมจะพ่นสีเขียวฟ้า นะครับ นี่ ตัวบอร์ดมาแบบเปล่าๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราต้องไขน็อตตรงนี้ออกเพื่อถอดบอร์ดออกมาแล้วเราจะเอาตัวเคสอะ ไปพ่นเหมือนที่เราเคยทำ นะครับตัวนี้เป็นสายถักอย่างดีเลย สายถักอย่างดีสีเงินสวยมากแต่ผมจะไม่ใช้ผมจะเก็บไว้ในกล่องเพราะว่าผมมีสายแบบนี้เยอะมากแล้วนะครับเสียบอยู่ที่คอมส่วนตัวนี้น่าจะเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่แถมตัวดึงไอ้นี่ด้วยตัวดึงสวิชแล้วก็ตัวดึง keycap นะครับเจ๋งเลยผมกำลังต้องการเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ใช้งานนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าน่าจะบลูทูธได้แต่ว่าต้องซื้อตัวรับสัญญาณมาเพิ่มผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าในร้านเนี่ยเขามีตัวรับสัญญาณอยู่ของไอ้พวกรุ่นนี้โดยเฉพาะผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยไปศึกษาหาข้อมูลอีกทีแล้วกันทางร้านแถมสายนี้มาให้ด้วยสายม้วนนะครับ มันคือสายที่คือสายแบบนี้กำลังฮิตเพราะว่ามันสามารถดึงคีย์บอร์ดออกไปได้ไกลแค่ไหนก็ได้โดยที่สายไม่ต้องพันกันให้มันวุ่นวายเนี่ยดูดิ ยืดมาก เออว่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนใช้สายนี้เลยดีกว่าว่ะท่านผู้ชม ดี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 ขอบคุณนะครับขอบคุณคีโปรครับผม มาก่อนอื่นเลยผมก็ต้องถอดน็อตออกก่อนต้องเอาแผงพวกนี้ออกมาก่อนครับ ว่าแต่ไขควงผมอยู่ไหนวะ แกะออกเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราก็จะเอาตัว บอร์ดเนี่ยออกมา อ๋อ เป็นแบบบลูทูธจริงด้วยคุณเห็นป่ะเป็นแบบบลูทูธจริงด้วยเพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ข้างในนะครับซึ่งผมคิดว่าเราก็น่าจะต้องใช้ตัวรับสัญญาณด้วย นะแต่ว่าเขาไม่ได้แถมตัวรับสัญญาณมาให้อาจจะต้องซื้อแยกนะครับไปดูได้ที่ร้านคีโปร อ๋อ คุณแค่ติดกาวไว้เฉยๆนะครับ ทุกอย่างยังปกติดีตรงนี้ก็เดี๋ยวเราใส่ที่เดิมก็ได้นะ วางไว้อ่ะได้เคสออกมาแล้วเราจะพ่นกันแค่เคสนี้แหละครับเพราะว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยผมคงไม่ได้พ่นเพราะสุดท้ายแล้วอะเดี๋ยวคีย์มันก็จะบังแต่จริงๆจะพ่นก็ได้นะพูดถึงอะพ่นตัวเนี้ยให้มันสีสวยๆแต่ว่าผมหาวิธีถอดไอ้ตัวนี้ออกไม่ได้วะขอดูนะนี่ไงถอดได้จริงด้วย ถอดได้ว่ะ โอเครู้เรื่องถอดได้ครับเดี๋ยวผมจะถอดไอ้พวกนี้ออกแล้วเอาไอ้แผงเนี้ยไปพ่นด้วยสีมันจะได้สวยๆเนี่ยถอดได้ไม่ยากเลยนะครับง่ายๆเอาล่ะผมถอดออกมาแล้ว หวังว่าตอนใส่จะใส่ได้เหมือนเดิมแล้วลำดับต่อไปการที่เราจะพ่นสีเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องขัดกระดาษทรายหรือเปล่าถ้าเกิดว่าผมขัดกระดาษทรายออกไปแล้วผิวมันเสียเงี้ย มันก็น่าเสียดายอะคุณแต่ถ้ามันไม่ขัดสีมันก็ไม่ค่อยเกาะปะ สุดท้ายเราก็ต้องขัดอยู่ดีป่ะวะคุณใช่ปะเพราะนี่เหมือนว่ามันเป็นสีที่เขาเคลือบมาด้วยโอเคผมว่าผมจะขัดกระดาษทรายครับเอาชัวร์ดีกว่าสีจะได้เกาะกระดาษทรายแผ่นละไม่กี่บาทหรอก นะครับซื้อได้ตามร้านก่อสร้างอะวัสดุก่อสร้างทั่วไป นะครับแผ่นละกี่บาทเอง9 บาท10 บาทเองมั้งผมจะขัดแล้วนะ เป้าหมายของการขัดกระดาษทรายคือให้ผิวมันหยาบพอผิวมันหยาบแล้วเนี่ยสีมันจะเกาะได้ดีขึ้นครับตอนผมทำกันดั้มเขาก็ต้องให้ขัดกระดาษทรายนะบางจุดอ่ะ ฝุ่นสุดยอด เดี๋ยวผมอ่ะต้องเอาไปล้างน้ำด้วยนะผมอ่ะเคยลองพ่นขัดกระดาษทรายเสร็จแล้วไปพ่นเลยไม่ได้นะครับฝุ่นเกาะเต็มเลยจริงๆแล้วเนี่ยการขัดกระดาษทรายอ่ะควรไปขัดนอกบ้านนะเว้ยผมก็ลืมนึกไปทำไมกูไม่เอาไปขัดนอกบ้านวะฝุ่นเต็มเลยคุณแล้วนี้จะวางชิ้นงานได้ยังไงวะเนี่ย เรียบร้อยคือถ้าเป็นคีย์บอร์ด body สีขาวเนี่ยตัวเคสสีขาวเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นรอยขัดหรอกครับซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะเวลาพ่นมันก็ดูออกมาสวยเพราะงั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากทำสีผมแนะนำให้สั่งเคสสีขาวมามากกว่าสีดำนะ ซับน้ำให้แห้งลองจับดูว่ายังรู้สึกว่ามีฝุ่นหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ถือว่าใช้ได้ เรียบร้อยนะครับตัว body โอเคลำดับต่อไปที่ผมจะทำก็คือการบังพ่นผมอ่ะ ชอบรักษาตรงนี้ไว้จริงๆมันพ่นทับไปก็ได้เลยเว้ยแต่ผมคิดว่าตรงเนี้ยควรจะรักษาไว้เพราะมันเป็นโลโก้ของสินค้าเขาแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยถึงเราพ่นโดนไปอ่ะมันก็ไม่ติดมันจะลอกออกมันจะเป็นแบบไหนรู้ไหมเดี๋ยวผมเอาให้ดู มันจะกลายเป็นแบบนี้เว้ยท่านผู้ชมเพราะว่ามันคือยางนะครับมันคือยางที่เอามาไว้ให้เราใช้กันลื่นนะนี่คือตัวอย่างของการบังพ่นไม่ดีด้านหลังมันก็จะไม่ค่อยสวยนะครับอันนี้เป็นงานชิ้นแรกของผมเลย นะตัวเคสพ่นสีชมพูย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้เพราะงั้นตัวนี้ผมจะบังพ่นให้มันดีๆนะครับ ไอ้ตรงยางเนี้ยผมจะปล่อยไปให้สีมันโดนไปเลยเพราะว่ามันสามารถลอกออกทีหลังได้นะครับแต่ว่าบางพ่นลงโลโก้เนี่ยสำคัญก็เสร็จไปแล้วนะครับด้านในผมจะไม่อะไรมากเพราะสุดท้ายแล้วอะบอร์ดมันจะทับลงไปข้างล่างมันไม่ค่อยเห็นเข้าใจปะที่สำคัญคือแผ่นนี้ต่างหากแผ่นเนี้ย ต้องพ่นส่วน space bar ตรงนี้นะครับผมจะไม่พ่นมันปล่อยมันเป็นสีขาวเท่ๆไปนะเอาไปแค่นี้พอ นะครับเพราะงั้นไปพ่นกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมสีที่ผมบอกตอนแรกอะไม่ตรงนะ จริงๆต้องเป็นสีนี้ นะครับ สีนี้มันตรงกับ keycap กว่าแล้วคืออะไรรู้ไหมตอนที่ผมพ่นอะ ผมลืมกดอัดวิดีโอเว้ยแต่ผมพ่นฝั่งหนึ่งไปแค่รอบเดียวนะ เราก็ ไม่มีไรถ้าลืมอัดก็ไม่เห็นเป็นไรตามพิธี ก็ แค่นี้ จบง่าย รอสีแห้งผมเพิ่งพ่นไปเมื่อกี้ รอสีแห้งก่อนครับท่านผู้ชมครับ ในระหว่างที่เรารอไอ้ตัวนี้แห้งอย่าลืมว่ามีอีกตัวหนึ่งที่เราต้องพ่น ก็คือ ตัวนี้นี่เองครับท่านผู้ชมเราต้องพ่นอันนี้ด้วยเพราะว่าเราจะให้เป็นสีเดียวกับตัวคีย์บอร์ดใช่ไหมเพราะงั้นก็ จัดไป ประมาณนี้ ออกมาดูดีใช้ได้ เรียบร้อยท่านผู้ชมครับสีได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับนี่นะ อะไรเนี่ยไปติดอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรช่างมันด้านหลังอ่ะผมไม่ค่อยซีเรียสหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคีย์บอร์ดอ่ะมันก็วางอยู่กับพื้นมันก็วางอยู่กับโต๊ะใช่ปะ ลอกบางพ่นออกก็ออกมาดูดีใช้ได้แต่ว่าคุณลองดูดิมันยังมีรอยแบบว่าขัดกระดาษทรายอยู่เว้ยดูดิสังเกตดีๆไหมเห็นนะก็ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีรอยขีดกระดาษทรายอยู่ผมคิดว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะต้องหาวิธีทำให้สีมันยึดเกาะได้โดยที่เราไม่ต้องไปขัดกระดาษทรายไว้เพราะว่าตัว body เขาทำมาสวยๆพอไปขัดมันก็แต่ถามว่าสีที่ออกมาโอเคไหมผมชอบมากๆนะครับสีออกมาดูดีเลยนะท่านผู้ชม โอเคระดับต่อไปผมจะติดบอร์ดเข้าไปแล้วนะครับต้องอย่างนี้ก่อนนะวะไม่ใช่ดิมันต้องวางบอร์ดลงไปก่อน ไม่ต้องติดขาพวกนี้กลับเข้าไปก่อน แป๊บนึงจะติดได้ไหมเนี่ย เอาละใส่ขาเดิมมันลงไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ จากนั้น เราก็จะ ใส่ แผงกลับเข้าไป ไม่ใช่ดิ ต้องลงบอร์ดก่อนต้องลงบอร์ดก่อนนะครับ อยู่นี่ โอเคลงบอร์ดเรียบร้อย แล้วก็ลงโครงมันเข้าไปเสร็จแล้วตัวที่เราถอดออกมาก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับใส่น็อตกลับเข้าไปตามเดิม โอเค ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับออกมาดูดีใช้ได้เลย สีสวยๆเอาล่ะลำดับต่อไปก็คือการใส่ keycap กับสวิตช์แต่ก่อนที่จะใส่ keycap ต้องใส่สวิตช์ก่อน นะครับ สวิตช์สามารถเสียบลงไปได้เลยนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้นะเหมือนคลิปที่แล้วที่เรารีวิวไปขามันจะตรงของมันเองเราก็แค่เสียบเข้าไป ให้ตรง แค่นั้นแหละครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกฝืนให้ดึงออกมาก่อนอย่าฝืนกดมันลงไปไม่ทำให้ขาของตัวสวิตช์เนี่ยงอ แล้วมันก็จะกดไม่ติด นะครับต้องเช็คดูดีๆด้วย เอาล่ะหลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วก็ควรเอาไป test นะครับว่า กดปุ่มแล้วมันมีปุ่มไหนไม่ติดหรือเปล่า อ่ะหลังจากการลองทดสอบมานะครับก็พบได้ว่าเลข1กับเลข7กดไม่ติดนะครับเลข1คือปุ่มนี้แต่เราจะถอดออกมาดูก่อนเลยว่า มันมีปัญหาอะไร เลข1นะ ดูครับขามันหัก เห็นไหมตรงนี้ ขามันหักออก เพราะงั้นเวลาเราเสียบเนี่ยต้องให้มันตั้งตรงแบบอันนี้นะครับแต่นี้ขามันพับ เห็นไหมเพราะงั้น ถ้าเสียดาย keycap ก็แงะมันขึ้นมาซะแงะมันขึ้นมาให้มันตรงๆมันดัดได้คุณมันดัดได้ นะครับ แล้วก็เสียบลงไปใหม่ แค่นั้นแหละ1 2 3 4 5 6 7รู้สึกเป็นปุ่มนี้ที่มีปัญหานะครับ จริงด้วยขามันพับถ้ากลัวว่าตั้งไม่ตรงก็หาครีมหาอะไรมาลองดัดๆดูก็ได้แต่ผมใช้มือเอาได้แหละง่ายดีก็เสียบเข้าไปใหม่ เรียบร้อยแค่นี้แหละก็ใช้ได้แล้วนะครับต่อไปก็เป็นการใส่ keycap ครับผม เราใส่ keycap กันดีกว่า keycap ก็ space bar ใส่ลงไปให้เรียบร้อย ตรงว่าวะ ALT Alternate อะไรพวกนี้ ใส่ไปให้หมดนะครับ Enter เสร็จแล้วเรียบร้อยครับท่านผู้ชม keycap สวยมากสวยมากๆครับ เชื่อผมชอบว่ะ keycap ดูดีเลยอะคุณ สวยมาก สวิตช์สีดำมันจะดูหนักๆกว่าหน่อยนะครับ เนี่ยมันจะดูหนักๆกว่านิดนึง เดี๋ยวเราไปทดสอบพิมพ์จริงกันดีกว่าท่านผู้ชม มาครับลองทดสอบพิมพ์กันแล้วก็ฟังเสียงไปด้วยเลยเนาะ1 2 3เปลี่ยนภาษายังวะ มา โอ้ นะครับคีย์บอร์ดตัวนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสีเขียวอมฟ้านะก็ พอเอามาใช้งานแล้วก็ ผมว่าผมชอบเลยนะอันนี้คือ Red Switch เดี๋ยวเทียบเสียงกันดูนะเทียบเสียงนะ อ่ะนี่ Red Switch เป็น Cherry Switch ด้วยแต่อันนี้เป็น Gateron Switch แบบ Black สีดำนะครับ อ่ะ กลับไปฟังสีแดงอีกรอบนึง สีดำ เห็นนะความต่าง
ถ้าเกิดคุณได้มาพิมพ์จริงๆเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความต่างในการสัมผัส
ก็สนุกดีนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ ด้านหลังทำสีเสร็จเรียบร้อยแม้จะมีรอยขีดข่วนตามกระดาษทรายก็ตามเดี๋ยวรอบหน้าใครที่คิดว่าผมยังพ่นได้ไม่ดีพอเดี๋ยวแนะนำในคอมเมนต์ได้เลยนะครับคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณ Key Pro มากเลยนะครับที่ support คีย์บอร์ดมาณที่นี้ด้วยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับผม